I hope he wants to come and play with me.
อ่ะพี่ๆคุยกับแสนดีหน่อยค่ะ หมาร้องไงคะ เดิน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  ขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มค่ะ ทักทายกันเข้ามานะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่น้องจะไปนอนโอ้ง่วงนอนแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเพิ่งจะนอนไป
Hello.
<laughs> เพิ่งจะนอนแล้วก็ตื่นมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันนอนถี่ไปเดี๋ยวกลางคืนไม่นอน
I'm the puppy in this house, waiting for my best friend. She flies along the fence. She comes and sing and play. We'll have fun today as long as we're together.
เย้ อันไหน กดอันนี้สิ อุ้ยขอบคุณใจส้มค่ะ B I N G O I I N G O B I N G O หมันเขี้ยวหมันเขี้ยวแก้มยุ้ยสาวแก้มยุ้ย อันนี้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม คะ
Bye bye. Come on in and have some fun. Everyone is welcome here. We are your friends and we love when you're here.
ฮิฮิ
Hi, friends! Welcome to our house! <laughs>
<laughs> จับปูดำและขยำปูนาอ้าวจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ในนี้มันมีเพลงจับปูดำไหมลูก มีไหมมีจับปูดำขย้ำปูนาไหมคะ นี่หมุนได้นะ ปิ้ว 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 ฮัลโหล โอ้ยเปิดยังไงนะ ตาแป๋วมากเลยใช่แล้ว หนู7 เดือนแล้วค่ะพี่ๆค่ะ ใช่ไหมคะ แสนดี7 เดือนแล้ว
Hello.
โอเคง่วง เดี๋ยวรอป้าแป๊บหนึ่ง ฮึบฮึบ Hello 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 how are you? I'm fine I'm fine จ๊ะอู้ยังไงคะลูก โอ้อยากยืนอยากยืนอยากยืน นานแล้วนะคะ โอเค โอเค นั่งเองนะ นั่งเองนะคะ อือ อือ
Come on in and have some fun. Everyone is welcome here. We are your friends and we love when you're here.
อุ้ย
Hi, friends.
Hi friend.
Welcome to our house.
Bye bye ไง Bye bye. Hi friend. Hi. อ้าวยกมือเหรอคะ <laughs> อารมณ์ไม่ดีแหละ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่จะพาน้องไปเข้านอนแล้วนะคะ ทุกคน bye bye ก่อนค่ะลูก bye bye ค่ะพี่ๆ หนูง่วงแล้วค่ะ ไปแล้วนะ bye bye ตุ๊ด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  <laughs> ไปแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye bye ค่ะ bye bye.